บรรยากาศข้างบ้านมาค่ะ เก็บอะไร เก็บของหยังก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยอยู่เดะ ข้างบ้านด้านนี้ ก็ยังมีเศษไม้แหนงไม้อยู่เดะ แสงแดดแรงพี่น้องก็จะมองบ่เห็น ก็อยู่นี่เลยนะ บวกก็หลายเด้พี่น้อง เป็นสวนนี่ พื้นที่สวนแล้วก็มาทำเป็นบ้านจ้ะ เก็บวันละนิดละน้อยเนาะ หน้าบ้านก็ยังบ่ทันเป็นสัดส่วนนี่นั่น มันก็เป็นแค่บัวผันทำเองนี่แหละค่ะ ไว้จะนั่ง พอได้นั่งอยู่ค่ะ ในช่วงว่าง ได้ 2 ปีละ โอ้ ปีกไม้เนาะ เสาตัวนี้เอาไว้มาเป็นล้อมปลูกหญ้านี่ เอาไว้สักก่อน เสียมอยู่ไสล่ะน้อง พี่เห็นเสียมบ่ โอ้ นี่ก็จะมีอีหยังแน่ล่ะนี่ พิมพ์ไปเอาข้าวมากินแม่ แม่เฮ็ดกับข้าวแล้ว เฮ็ดลาบหมูแล้วก็ข้าวผัดหมู ข้าวผัดใส่แหนมด้วย ใส่กุนเชียงด้วย ปะ โอ้ บ่แม่นใส่กุนเชียงด้วย โอ้ ไปเอามากินไปลูกไป ไปเอาตักข้าวมากินเร็ว นี่ตักมากินอยู่เตียงแคร่ตากแดดนี่เร็ว บรรยากาศนี่เลย ไป มาตากแดด แดดอุ่นๆ นี่นะ ดูแลได้มื้อละน้อยละน้อย หญ้าขึ้นหลายนี่ เป็นป่าหญ้าเก่า ได้วันละน้อยละน้อยพี่น้อง ทำงาน ได้วันละนิดละหน่อย แสงแดดแฮงพี่น้องบ่เห็นบัวผันดอก รู้อยู่ เพราะว่าขนาดตัวเจ้าของยังบ่เห็นพี่น้องอยู่ โอ้ย ลวดหนามบักจับ ประทานอภัย อยู่นี่เลย นี่ บ่ทันได้ พื้นที่ก็ต่างระดับอยู่ แค่ทำเองอยู่จั่งซั้นเลยนะ ค่อยๆ เฮ็ดไป โอ้โห อิหยังล่ะนี่ เอาดินมาถมเนาะ พู้นน่ะ สังกะสียาวปานใดน้อนี่ ตอนแรกว่าเอาออกเนาะ รอไว้จนว่าเป็นปี บ่ได้รอดอก คนผู้เดียวพี่น้อง ที่บ่ได้เอาออกเลย ก็เลยหมักหมม ก็เลยนานปี ก็เลยตกแต่งหน้าบ้านบ่ได้จักเทื่อ มา ฝั่งนั้นก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว เป็นฤดูช่วงทำนา ก็แล่นใส่นาโลดล่ะ ของแนวอื่นจั่งซี้ก็จะวางไว้ก่อนเลยนี่ นี่ก็จะเอาไปทำลายเป็นกองขยะ เฮ็ดเป็นคันรั้วเด้ ล้อมผัก ปลูกผัก ปลูกผักไว้ให้กินบัดนี้ เอาดินมาถมบัดนี้ พอแต่ได้เอาดินมาถมปั๊บ ฝนลงมาเฮ็ดนาซ้ำพึบ ได้เลยนี่ น้องพิมพ์ไปหาเล่นแล้วบัดนี้ พิมพ์ไปเอิ้นอันน้องมากินข้าวแม่น้อง จะเพิ่งไปหาเล่นเด้อพิมพ์ ไปเอาข้าวมากินก่อน
เอาจักรยานไปเก็บ
แม่น เดี๋ยวจั่งค่อยไปขี่จักรยานเล่น ถ้าสมมุติอากาศแดดร้อน แดดร้อน แดดจัดแล้วลูกก็มาอาบน้ำเด้อลูก มีสังกะสีบ่ นี่แหละบ่ออกพร้อม ก็ว่าอยู่ บ่เว้าเอาออก เฮ็ดแนวอื่นเสย ช่วงนั้นเป็นช่วงทำนา บ่ได้เอาออกดอก โอ้ย มีตะเข็บน้อยพร้อม ข้าม ได้มื้อละน้อยละแม่ก็ได้แล้วดอกนี่ ตอนค่ำๆ เลิกงานมา จั่งมาเฮ็ดต่อ เพราะว่า โอ้ย สังกะสี เดี๋ยวจะบาดคน เป็นเดือนแก้งเดือนหงายอยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยเฮ็ดเนาะ จะค่อยทำ ตัวนี้ก็จะเป็นขยะ นี่ก็เป็นบ้านบัวผันดอก ต่อออกมานี่ ด้านนี้เป็นครัว บ่ทันได้เฮ็ดดีดูแลอยู่ ค่อยๆ ทำไปค่ะ อยู่แบบนี้ขอบคุณนะคะ ได้คอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ บัวผันก็จะไปเตรียมตัวอาบน้ำไปทำงาน โอ้ แล้วแล้วบัดทีนี้ เรียบร้อยบัดนี้ เหลือแต่อัน เอาทิ้งไปตรงนั้นเลยล่ะ เอา แล้วแล้ว ถือว่าหมดแล้วค่ะ สังกะสีหมดแล้ว ก่นได้เลย ก่นหน้าดินแล้วก็ปรับเลย เอา เห็นบ่ ถ้าสมมุติอัน ถ้าเป็นดินทรายจั่งซี้ก็จะถืกกลิ่นหยังล่ะหั่นน่ะ ถืกกลิ่นแมวนั่นแหล้ว แมวเพิ่นมาอุจจาระใส่นี่แหละ ต้องคอยดูแล ก็จะคอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อยค่ะพี่น้อง บ้านบัวผันก็ค่อยๆ เก็บค่ะ ยังบ่ทันแล้วอยู่ ก็จะขุดลงมาแล้วก็ปรับหน้าดินดีๆ ค่ะ บัวผันว่าจะมีโครงการอยู่ จักสิเฮ็ดได้บ่ดอก ขออนุญาตเด้อค่ะ ก็จะเอาเก็บจอบเสียม เก็บอุปกรณ์เนาะ บัวผันจะไปสร้างรายได้ ไปด้วยกันเลยจ้ะ บ๊ายบาย <laughs> บรรยากาศนี่นะ โอ้โห อุปกรณ์คลายเครียด มา มดแดงกัด มดแดงกัดนะ ขอบคุณนะคะ ยอดวิวก็ได้หลายอยู่ พี่น้องก็ขออยากได้ยอดพันเนาะ เพิ่งได้ เพิ่นว่าดีใจหลาย ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ย่างขึ้นบันไดขั้นละหนึ่ง ขั้นละสอง ขั้นละสาม ขั้นละสี่ ขั้นละห้า ไปนำกันเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ